เมื่อวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 เวลา 10:30 น.ได้มีการเปิดอุทยานการเรียนรู้สุราษฎร์ธานี หรือ TK Park สุราษฎร์ธานีอย่างเป็นทางการ โดยมีนายพงศักดิ์ จ่าแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธี มีดร.ปรเมธี วิมลสิริ ประธานกรรมการบริหารสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ กล่าวถึงความร่วมมือในการดำเนินการจัดตั้งอาคารอุทยานการเรียนรู้สุราษฎร์ธานี TK Park สุราษฎร์ธานี ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี และสถาบันอุทยานการเรียนรู้ ซึ่งใช้พื้นที่ภายในบริเวณสวนสาธารณะเกาะลำพู อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นที่จัดตั้งตัวอาคาร อุทยานการเรียนรู้สุราษฎร์ธานี หรือ TK Park สุราษฎร์ธานี พร้อมให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพื้นที่แห่งการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ตลอดจนปลูกฝังทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21 พัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รวมทั้งสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองของประชาชนทุกช่วงวัย มุ่งตอบโจทย์ความต้องการในการแสวงหาความรู้อย่างไม่มีขีดจำกัด